ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Yamaha ครับ Grand Filano Hybrid นะครับก็วันนี้ติดตั้งนะครับก็จะมี 4 รายการก็คือไฟหรี่เลี้ยว Twin One ชุดคู่หน้าครับแล้วก็ชุดคู่หลังครับเป็น2นะครับแล้วก็ไฟผ่าหมากแล้วก็ปิดเปิดไฟหน้ารวมกันเป็น4รายการนะครับก็ในตัวนะครับ ด้านหน้านะครับในตัวไฟเลี้ยวของเดิมจะไม่มีไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวนะครับอันนี้เราทำเป็นวงจรแล้วก็เปลี่ยนเป็นหลอด LED ทั้งหมดนะครับก็จะเปิดสวิตช์กุญแจมาจะติดเป็นไฟหรี่เลยครับจะเรียกว่าไฟหรี่เลี้ยว Twin One นะครับก็เปิดสวิตช์กุญแจครับ ติดเป็นไฟหรี่แบบนี้เลยนะครับในตัวไฟเลี้ยวนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะครับอันนี้นะครับสีขาวก็เป็นสีเดียวกับไฟหน้ารถนะครับก็เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ครับให้ดูหลายๆมุมครับว่า สว่างชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนครับแล้วก็จะช่วยให้ ประหยัดไฟมากยิ่งขึ้นนะครับให้ดูหลายๆมุมนะครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเหมือนกันเลยครับทั้งสองข้างนะครับ ครับเมื่อปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมนะครับ ก็นะครับให้เพิ่มในการมองเห็นมิติตัวรถชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ครับเรามาดูนะครับปิดเปิดไฟหน้าครับอันนี้คือ ปิดทำสวิตช์ปิดเปิดไฟหน้านะครับก็สวิตช์อยู่ด้านตรงนี้ครับแผงคอตรงนี้นะครับ ก็สตาร์ทรถก่อนนะครับ ปกติเราสตาร์ทรถมาไฟหน้าจะติดเลยนะครับอันนี้เราทำสวิตช์ไปแล้วนะครับ ก็จะปิดเปิดผ่านตรงนี้นะครับ นี่คือเปิดนะครับ อันนี้คือปิดนะครับ เปิดนะครับไฟต่ำนะครับ มีไฟสูงก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ หรือถ้าเราปิดไฟต่ำอยู่นะครับที่เราทำเพิ่มมาแล้วก็ ต๊อปไฟกระพริบไฟสูงได้นะครับปิดเปิดเร็วๆแบบนี้ครับจะเป็นต๊อปไฟสูงนะครับ โอเคนะครับ สถานะที่เรือนไมล์หน้าจอก็ยังทำงานปกตินะครับไฟสูงนี้นะครับ โอเคครับ มาดูครับด้านหลังกันต่อครับไฟหรี่เลี้ยวด้านหลังครับ ด้านหลังลูกค้าเริ่มเป็นสีแดงนะจะเป็นสีเดียวกับไฟท้ายนะครับ นับให้ดูว่ากลางคืนกลางวันนะครับเห็นมิติตัวรถชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ท้ายรถเราดูใหญ่ขึ้นครับ เห็นชัดเจนครับป้องกันการโดนชนท้ายนะครับ เห็นชัดเจนนะครับให้หลายๆดูหลายๆมุมนะครับ ก็เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็เหมือนกันครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ โอเค แล้วก็มารายการสุดท้ายครับ รายการที่ 4 ก็จะเป็นสวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ ก็คือ สวิตช์จะซ่อนอยู่ด้านนี้นะครับ ก็กดลงไปครับ จะเป็นไฟผ่าหมากนะครับ ก็สถานะหน้าจอที่เรือนไมล์ก็ยังแสดงอยู่นะครับ ไฟผ่าหมากครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ตาม รายละเอียดที่ลงไว้นะครับ จะเป็น Grand Filano ตัวเก่าตัวใหม่ทำได้ทุกตัวนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ